อยากจะแชร์กับพี่น้องเนี่ย ก็คือว่า ชีวิตเราเนี่ยนะฮะ สิ่งที่ช่วยทำให้ชีวิตมันดีขึ้นเนี่ย มันจะต้องมีตัวแปรที่ทำให้เราเนี่ยมองโลกเปลี่ยนไป มันต้องดีขึ้นในแง่ที่ว่าความรู้เราเพิ่มขึ้น ความคิดเรา นะครับก็ปรับเปลี่ยนนะมีความคิดใหม่ๆ หรือว่าถ้าจะย้ำความคิดเดิมๆเนี่ย ก็ต้องย้ำนะถ้ามันชัดมันแน่ใจก็ทำให้เรามั่นใจแล้วก็ ยืนยันในความคิดนั้นมากยิ่งขึ้น แต่โดยทั่วไปเนี่ยการเชื่อในสิ่งเดิมๆทำสิ่งเดิมๆเนี่ยเป็นเรื่อง ปกตินะ เป็นธรรมชาติ แล้วก็ความเคยชินหรือความสำเร็จที่เคยเกิดขึ้นเนี่ย มันทำให้เราเนี่ยนะไม่ค่อยจะ คิดอะไรใหม่ๆนะ บางทีเนี่ยเขาถึงเปรียบเทียบเป็นเหมือนนะทฤษฎีต้มกบกบต้มเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราพอใจกับสิ่งเก่าๆอยู่กับมันไปเรื่อยๆจนเคยชินเนี่ย เอาไปมาถึงท้ายสุดแล้วเนี่ยนะสถานการณ์มันสายเกินไปเพราะไม่ได้ปรับตัว ไม่ขยับตัวให้ทันสถานการณ์ บางทีมันต้องอ่านล่วงหน้าโลกสมัยนี้มันปรับเปลี่ยนไปเยอะ แต่ขณะเดียวกันในเมื่อวานเนี่ยผมได้พูดถึงเรื่อง think again นะคิดอีกครั้งหนึ่ง ต้องรู้จักนะลืมสิ่งที่เคยเป็นมา หรือว่าสิ่งที่เราเชื่อสิ่งที่เคยประสบความสำเร็จเนี่ย เราจะต้อง ตั้งคำถาม พยายามคิดพยายามหามุมในการคิดเพื่อให้ เราทำให้สิ่งที่มันเป็นความเคยชินเนี่ย นะกลายเป็นสิ่งที่ ถูกมองในมุมที่ตั้งคำถามนะเปิดกว้างสำหรับการปรับปรุงให้มันดีขึ้น ซึ่งเรื่องนี้มันเป็นหัวใจของหนังสือเล่มนี้เลยนะซึ่งคุณชัชชาติได้พูดถึงหนังสือมันออกมาปีกว่าแล้วนะฮะ ถ้า ผมเองเนี่ยปกติจะไม่ค่อยซื้อหนังสือ เพราะสมัยนี้เนี่ยถ้าหาแบบฉลาดฉลาดเนี่ยนะมันออกมาปีนึงเนี่ยหนังสือเนี่ยมันจะมี เขาเรียกว่ามันจะมี คนสรุปนะหรือเอามาอ่านเป็นเสียงเนี่ย หนังสือเล่มนี้ออกเมื่อปี 2021 นะก็ปีประมาณปีกว่าๆหน่อยๆนะแล้วเป็นที่โจษจันกันมาก Think Again นะ ก็เมื่อหนังสือมาถึงเนี่ยนะผมก็จริงๆเนี่ยประเด็นเนี่ยผม ได้ใช้วิธีการแบบลัดนะ ก็จะพอจะรู้ทั้งเล่มแล้วนะจับทางได้หมด แต่ว่าตัวหนังสือจริงๆที่ตัดสินใจซื้อเพราะว่ามันจะมีเนื้อหาสาระที่นะ เราอาจจะอยากจะโค้ดมาหรือทำอะไรด้วยตัวเราเองนะเวลามาเล่าให้พี่น้องเนี่ยก็จะได้ นะมั่นใจมากขึ้น ก็เดี๋ยวนะครับ ทำไมมันกลับข้างหรือเปล่าเนี่ยพี่น้อง นะ สงสัยเป็นที่ตัวกล้องนะ ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง นะมาเล่าให้ฟัง ทีนี้ การ คิดใหม่ทำใหม่เนี่ยจึงเป็นเรื่องสำคัญนะ สิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราคิดใหม่ ทบทวนหรือตั้งคำถามกับสิ่งที่เราทำเก่าๆผ่านมาเนี่ย แม้ว่ามันจะสำเร็จแล้วเนี่ย มันก็สามารถที่ทำให้มันดีขึ้นมาได้แล้วจริงๆโลกทุกวันนี้มันมีตัวแปรที่มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เราจะมีความพอใจกับสิ่งที่มันเป็นอยู่ นะครับเราจะก้าวไม่ทันโลก นะเพราะฉะนั้นคนที่ เป็นคนที่มีชื่อเสียงทั้งหมดเนี่ยนะ เราจะสังเกตได้ว่าคนที่เป็นผู้นำระดับโลกเนี่ยเป็นนักอ่านหมดเลยนะ บิลคลินตันโอบามา บ้านเราคุณทักษิณเนี่ยคุณชาติชาตินี่ก็เป็นนักอ่านคุณธนาธรนี่ นะเรียกว่าเป็นนักอ่านตัวยงเลยมีสำนักพิมพ์ที่แกดูแลอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นถ้าจะบอกพี่น้องสั้นๆวันนี้ลูกหลานชาวบ้านชาวนาชาวไร่ชาวสวนอย่าง ผมเนี่ยนะ ก็ต้องบอกว่า จงเรียนรู้สิ่งใหม่ๆทุกวัน ชีวิตทุกวันเนี่ยถ้าเราเสียไปกับการ ทำในสิ่งที่ไม่เป็นสาระประโยชน์เนี่ย มันผ่านไปนะแต่ถ้าเราเอาเวลาทุกวันเนี่ยบังคับตัวเองว่าจะต้องเรียนสิ่งใหม่ นะอาจจะไม่ต้องอ่านหนังสือเป็นเล่มๆก็ได้อาจจะไม่มีตังค์ซื้อเหมือนสมัยผมที่เป็นเด็ก แต่ต้องมีความอยากรู้อยากเห็นรู้จักตั้งคำถาม ชีวิตเราเนี่ยนะถ้าวันวันหนึ่งเราไม่รู้จักตั้งคำถามอะไรผ่านมาก็รับไปอย่างนั้นหรือไม่ก็ทำตัวเฉยๆสนุกสนานไปเนี่ยมันก็ไม่เกิดการเรียนรู้ใหม่ เราต้องมีความอยากรู้อยากเห็น ความอยากรู้อยากเห็นเนี่ยเป็นพื้นฐานสำคัญของชีวิตที่จะ ดีขึ้น โดยเฉพาะนะแม้กระทั่งคนที่ประสบความสำเร็จแล้วมากๆก็ยังต้องอ่านนะเพราะว่ายิ่งประสบความสำเร็จมากเนี่ย เปอร์เซ็นต์ที่จะหลงตัวเองและคิดว่าสิ่งที่ตัวเองรับรู้มานะได้ทำมาสำเร็จนั้นมันคือสุดยอดแล้ว นั่นนะเขาเรียกว่ากบไปตาย ในหม้อต้มนะแต่จริงๆนะ อาดัมแกรนต์ซึ่งเป็นผู้เขียนเนี่ย แกก็บอกไว้นะว่า เราต้องตั้งคำถามกับทุกสิ่งโดยเฉพาะสิ่งที่มันเป็นเรื่องปกติที่เรารู้เราเห็นเหมือนจะรับรู้กันว่ามันใช่นะเหมือนที่ผมออกรายการเนี่ยบางทีพี่น้องยกภาษิตภาษาไทยมาแล้วผมพยายามจะนะ ตบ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 เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้ ไม่ใช่ถูกทั้งหมดนะอะไรประมาณนี้แต่ท่วงท่าที่ผมพูดอาจจะไม่เป็นมิตรนะเรียกว่าพออ่านหนังสือหรือมาทบทวนสิ่งเหล่านี้นี่ก็รู้เลยว่าเราเนี่ยนะ คือเรียกว่าในเวอร์ชั่นของตัวเองเนี่ยแสดงในด้านที่ไม่ดีด้านติดลบไปเยอะ เยอะกว่าด้านที่คือเราดีกว่านั้นได้ว่างั้นเถอะนะ ดีกว่านั้นได้ แม้กระทั่งเรื่องทฤษฎีต้มกบเนี่ยนะหรือกบต้มเนี่ย นะก็คือตั้งน้ำไว้นะเอากบใส่เข้าไปแล้วค่อยๆอุ่นทีละนิดให้มันสบายสบายนะ แล้วเราก็เล่ากันมาว่าถ้ากบเนี่ยนะค่อยๆเราค่อยๆให้มันชินกับความร้อนไปเรื่อยๆที่สุดแล้วเนี่ย นะ มันจะน้ำมันจะอุ่นและร้อนจนกระทั่งนะลวกขากบเนี่ยจนมันไม่สามารถจะกระโดดขึ้นได้ แต่เขาบอกเขาไปทดลองดูแล้วเนี่ยนะ ความจริงเนี่ยนะไอ้ที่เราเล่ากันมาเนี่ยเป็นภาษิตเป็นอะไรทั้งหลายเนี่ย สิ่งที่โบราณที่เล่ากันมาเนี่ยบางทีมันอาจจะ ไม่ได้เป็นจริงก็ได้ อาดัมแกรนต์เนี่ยแกก็บอกว่านี่มีการทดลองแล้วนะไอ้เรื่องทฤษฎี นะต้มกบเนี่ยนะ หรือกบต้มเนี่ยแล้วแต่จะแปล ปรากฏว่าเขาลองเอาไปใส่ ในหม้อแล้วปรากฏว่าพอมันน้ำร้อนน้ำอุ่นขึ้นมาปุ๊บเนี่ย กบเนี่ยกระโดดออกทุกตัวเลยเพราะฉะนั้นแม้กระทั่งเรื่องเล่าหรือคำที่เราโดยเฉพาะอย่างยิ่งอะไรที่มันเป็นกฎเป็นเกณฑ์เป็นสิ่งที่เชื่อตามกันมาเนี่ย นะพระพุทธเจ้าท่านก็บอกแล้ว นะกาลามสูตรนะ ก็อย่าไปเชื่อเพียงเพราะนั่นเพราะนี่แต่ก็แปลได้เหมือนกันว่าจงอย่าไม่เชื่อเพียงเพราะนั่นเพราะนี่นะจะเชื่อหรือไม่เชื่อเนี่ย ยับยั้งชั่งใจไว้นิดหน่อยแล้วก็พยายามที่จะเรียนรู้ นะครับการไม่เชื่อแต่ทีเดียวเนี่ยแล้วเริ่มตั้งคำถามเริ่มสงสัยเนี่ย นะมันอาจจะดูแล้วหน้าหมั่นไส้หรือบางทีไอ้ตัวขัดลาภตัวขัดคอนะไอ้ตัวขวางโลกแต่ในความเป็นจริงเนี่ยนะ ถ้าเราขัด นะเราติเราติงเราตั้งคำถามเราไม่เชื่อไว้ก่อนแต่ว่าทำด้วยกริยามารยาทที่ นะ ให้ความเคารพต่อเรื่องราวให้ความเคารพต่อคนที่เราเสวนาหรือว่า นะเผชิญหน้าด้วยเนี่ย สถานการณ์เนี่ยมันจะกลายเป็นด้านบวก นะครับแทนที่จะนะมองกันเป็นศัตรูหรือว่าทำให้เกิดการปะทะ นะคารมกันโดยที่ไม่สร้างสรรค์กลายเป็นความขัดแย้งส่วนตัวอะไรไปเนี่ย มันจะกลายเป็นการเติมเต็มซึ่งกันและกัน แต่นั่นแปลว่าเทคนิคในการทำให้คนร่วมสนทนา นะ ยอมรับกับการท้าทายนะ ก็จำเป็นจะต้องทำในท่วงท่านะศิลปะนะมีศิลปะในการที่จะทำให้ คู่สนทนานะไม่รู้สึกว่า จะต้องมาต้านนะแล้วขณะเดียวกันถ้าเราเป็นคนที่ถูกตั้งคำถามเนี่ย จริงๆก็ต้องเปิดใจไว้ก่อนนะ จริงๆเนี่ยเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเนี่ยผมมานั่งนึกดูเนี่ย นะคนที่จะเป็นผู้ใหญ่ได้คนที่จะ เป็นผู้นำได้คนที่จะ ไปช่วยเหลือคนอื่นได้เนี่ย เราต้องมีเมตตากรุณา มุทิตาอุเบกขาเนี่ยพรหมวิหารสี่เนี่ย เพราะว่าเมตตากรุณานี้เบื้องต้นนะเรารักเขาเราอยากให้เขาได้ดีไม่อยากให้เขาพ้นจากสิ่งที่ไม่ดีใช่ไหม เราก็แบ่งปันให้เขาช่วยเหลือเขายกเขาให้พ้นจากจุดที่อยู่ นะ มุทิตาก็เราต้องมีใจที่จะให้คนอื่นอยากจะได้ดิบได้ดีฝรั่งที่เขียนจริงๆเนี่ยมันไม่มีอะไรใหม่หรอกหนังสือเล่มนี้ก็เหมือนกันประมาณนี้เลย จิตที่จะทำให้คนอื่นเนี่ยเขาได้ดีคนอื่นดีขึ้นถ้าเป็นผู้นำก็ต้องให้ลูกน้องได้ดีพัฒนาตัวเองขึ้นนะ ถ้าเป็นเพื่อนร่วมงานก็เหมือนกันหรือแม้กระทั่งหุ้นส่วนธุรกิจเนี่ย ยิ่งเราทำให้คนอื่นได้กำไรเยอะๆนะ ร่วมกับเรานะยิ่งมีคนได้ win-win เขาเรียก win-win นะเราก็ยิ่งจะได้ concept ของธุรกิจสมัยใหม่มันก็จะเป็นอย่างนั้น มุทิตานะอย่าเอาอย่างเดียวนะ จะตั้งตัวจะเป็นศัตรูหรือว่านะมองคนอื่นนะต่ำไว้ก่อนอะไรเงี้ยนะ พร้อมจะยินดีส่วนอุเบกขานั่นนะจริงๆเนี่ยคำนี้เนี่ยนะ คือการรู้จักวางเฉยในสถานการณ์ต่างๆการปล่อยวางการ นะ ไม่แสดงทีท่าอะไรมากเกินไปจริงๆฝรั่งเขาก็มีนะเขาเรียกว่าการเป็น non judgmental คือการรู้จักฟังฟังแล้วไม่ตัดสิน มีประเด็นอะไรมาปุ๊บอย่าเพิ่งด่วนตัดสินให้เกียรติก่อนถามก่อนนะให้เขาให้โอกาสคนพูดเนี่ยเขาได้อธิบายความแล้วแทนที่จะไปแก้หรือไปปะทะกันตรงๆเนี่ยเหมือนที่ผมทำนะซึ่งมันผิด ก็คือทำยังไงจะให้คนที่เราอยากจะนะเรามีเมตตานะอยากจะช่วยแก้ไขเขาเนี่ยให้เขาแก้ด้วยตัวเขาเอง โดยที่เราไม่ได้ไปยัดไปเยียดเพราะธรรมชาติมนุษย์ไม่ชอบอย่างนั้น จริงๆเรื่องเหล่านี้นะโดยทฤษฎีเนี่ยผมเรียนมาตลอดจิตวิทยาในเรื่องการสอนอะไรมันก็มีเรื่องเหล่านี้อยู่หมดนะมาที่พุทธที่ก็เนี่ยกาลามสูตรก็เอามาช่วยได้แม้กระทั่งพรหมวิหารสี่เนี่ยก็มาอธิบายความได้ ก็เนี่ยเดี๋ยวถ้าอ่านเป็นเรื่องราวแล้วเดี๋ยวจะหาทางสรุปมาให้นะหนังสือนะ แล้วค่อยเจอกันนะครับ